สวัสดีค่ะ กับ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ ตอนนี้แม่บ้านนั่งอยู่บนรถนะคะ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ยังมืดตื้อๆอยู่เลย แม่บ้านสิแวะไปซื้ออิหยังกินจักหน่อยก่อน วันนี้มาทำงานคืนแรกนะคะ หลังจากที่ว่าได้ไปหาหมอมา emergency นะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ <laughs> ก็โอเคแล้วนะคะ อาการก็หายขาแล้วนะคะ เป็นคือจังซี่ล่ะ คันสิเป็นก็เป็น บัดสิหายก็หายนะคะ เฮาก็พักผ่อนอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าบัดสิเป็นมันก็เป็นขึ้นโลดนะแหม มันบ่ได้มีปี่มีขลุ่ยแหม ผู้ใดเคยเป็นโรคนี้ก็สิรู้นะคะ อยู่ซื่อมันสิบัดสิขึ้นมันก็ขึ้น บัดสิหายมันก็หาย <laughs> นำอารมณ์มันบ่ถืก เบิ่งกันนะคะ มื้อแลงสิไปเฮ็ดอยู่วอร์ดใดนะคะ แม่บ้าน book อยู่ดอกมื้อแลงนี่ แม่บ้าน book อยู่ Brent นะคะ เป็นวอร์ดสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ ที่แม่บ้านสิไปเฮ็ดมื้อแลงนี่ เป็นจังใดแม่บ้านสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ พ้อๆกันนะคะ สู้ๆค่ะ พักเบรกนะคะ กินผลไม้ ตอนนี้จะเที่ยงคืนละ มี pineapple มะม่วงแล้วก็เมลอนนะ หมดเวลาทำงานแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินลงบันไดกลับบ้านกันนะคะ ไปเบิ่งสภาพอากาศค่ะ มื้อนี้ว่าเป็นจังใด มาถึงรถ รถสตาร์ทบ่ติดนะคะ ก็เลยขอให้หมู่เขาเฮ็ด jump start ให้ ก็เลยรถติด แม่บ้านจะเอารถไป run จักคราวก่อนนะคะ ก่อนสิไปเติมน้ำมัน ก่อนถึงจะกลับบ้านนะคะ โอ้ย เมื่อย ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่ารถแม่บ้านยังจอดอยู่เทสโกอยู่นะคะ ไปเติมน้ำมัน หลังจากเอารถไป run เอารถไป run แล้ว แล้วก็เอาไปเติมน้ำมัน จอดไว้ ดับเครื่องสตาร์ทอีกบ่ติดเลยว่าซั่น โทรหาพ่อบ้าน พ่อบ้านจ่มให้แม่บ้านว่าซั่นนี่ แต่ว่าต้องกลับมาก่อน เพราะว่าต้องพาแมทธิวไปซ้อมฟุตบอลนะคะ แม่บ้านก็เลยสิถ่าพ่อบ้านมา ค่อยสิไปเบิ่งว่าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่รถ เอาไปเปลี่ยนลองเบิ่งมันสิใช้ได้บ่ โอ้ย เหนื่อยเหลือเกินกับรถเนี่ย แบตมันคันใหญ่ มันชาร์จบ่รักษาเองล่ะ แม่บ้านบ่รักษาดีๆเองคือว่าล่ะ อ้าว จังใดหาพ่อบ้านลาวว่าลาวสิขายล่ะ ลาวว่าลาวสิไปซื้อคันน้อยๆให้ ลาวว่า ถืกจ่มว่าซั่นนี่ ว่ามันหูชาเบิดวางเซา แม่บ้านพักผ่อนจักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อบ้านมาก็สิไปเบิ่งรถ สิไปเอารถคันอีเฒ่าแม่บ้านจอดอยู่คาปาร์คของเทสโกอยู่ ตอนนี้ก็ได้รถได้มา รถก็สตาร์ทติดแล้วนะคะ My Betty My Betty ก็พ่อบ้านเราพาไปรับเอาไปรับนะคะก็ตอนนี้ก็ขับจนมาฮอด Princetown แล้วนะคะ หมองที่ว่าอยู่ถึงมอล่ะหมองนี้มันมีคุกนะคะ มันสมัยหลายร้อยปีก็สิแบบว่ามันอยู่ไกล in the middle nowhere จั่งซี้นะบ้านนี้สร้างคุกไว้อยู่นี่ให้มันไกลคนจั่งซี้นะแม่บ้านเดี๋ยวแม่บ้านก็สิขับรถกลับแล้วนะคะแม่บ้านก็สิไปกลับรถแล้วก็สิกลับไปพักผ่อน มื้อแลงเฮ็ดงานต่อนะคะหวังว่ามื้อแลงมื้ออื่นเช้ารถก็สิติดอีกนะคะอุ้ยเหนื่อยจังเลย หลังจากเอารถไป run เรียบร้อยแล้วนะคะแม่บ้านก็กลับมาบ้านนะคะหมักปีกไก่ไว้ทำอาหารเย็นเย็นนี้แม่บ้านก็สิมานอนเบิ่งอยู่ในนี่นะคะพ่อบ้านกับลูกก็อยู่นี่แหละสิใส่อันนี้นะคะในการนอน อยากมีส่วนร่วมในบ้านนะนอนก็นอนอยู่ห้องรับแขกนี่ล่ะสามีสิได้เห็นหน้าว่าซั่นตั่วมีแผน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะบ้านก็จะมาทำการทำก็จะอบไก่นะคะ อาหารแลงของมื้อนี้นะคะ4 โมง 4 โมงเย็นแล้วนะคะ หอมจังเลย คืนนี้ก็ทำงานอีกหนึ่งคืนนะคะ แต่ว่าก็มันก็เป็นวอร์ดที่บ่ได้ยากมากมายจั่งซี้นะ Touch wood ว่าซั่นเนาะ <laughs> ขอให้เป็นวอร์ดที่แบบบ่ได้ยากคันบ่ได้มื้อคืนก็บ่มื้อคืนที่แม่บ้านเฮ็ดงานก็เฮ็ดอยู่วอร์ดที่เป็นคนเป็นโรคมะเร็งจั่งซี้นะมะเร็งเบิดซุแนวล่ะบางคนก็แบบเมื่อคืนนี้ก็มีแบบว่าเป็นมะเร็งอยู่สมองจั่งซี้ล่ะลางเทื่อก็เป็นคันฟิวจั่งซี้นะเฮาเฮ็ดอิหยังให้ก็บ่เอาจั่งซี้นะก็ว่าสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดแล้วฉันก็บ่ยังคือเก่าจั่งซี้นะลางคนก็ give up เฮ็ดงานกลางคืนมันก็ง่ายคือว่าง่ายกว่ากลางวันเพราะว่ากลางคืนก็คือว่าคนป่วยเขานอน แต่ว่ามันยากคือหม้องเดียวคือว่าเราต้องต่อสู้กับความง่วงความง่วงนอนของเรานี่ล่ะ ความหิวนอนจั่งซี้นะไก่ คืนแม่บ้านกว่าสิฮอดเบรกแม่บ้านก็ตี 4พู้นนะแม่บ้านเอาเข้าเตาอบนะคะ มาเบิ่งกันหลังจากมันสุกแล้วนะคะก็สิหุงข้าวพร้อมนะ พรุ่งนี้เราจะทำ roast lamb นะคะนี่ lamb เฮานะคะ อันนี้ที่ win ตอนก่อนคริสต์มาสนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ roast is lamb lamb อย่างนี้ lamb shoulder นะคะ ตรงหัวไหล่นะคะแม่บ้านก็จะเอาออกมาให้มัน defrost ตั้งแต่ตอนนี้นะคะมื้ออื่นก็ค่อยสิทำการ cook นะคะ
อยู่ๆอ่ะ ก็เจอทางที่เลี้ยวเข้าหมู่บ้าน แล้วก็แบบ
โดบก่อนนะคะ โดบก่อนไปทำงานก่อนนะคะ
เฮ้ย เราจะทำอะไรผิดก็รู้สึกแบบ รู้สึกไม่ดีแหละจริงๆก็รู้สึกไม่ดี แต่ก็คือ
give wing ก่อนนะคะ
เงียบไว้ก่อนไม่เป็นไรค่ายเรากำลังจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินก็กินแบบใส่ glass ดีกว่า
แล้วพอทุกคนก็ไปเตรียมอะไรเสร็จสับ ทีเนี้ยพอหลังจากวันนั้นก็คือลูกค่ายก็อีกวันหนึ่งลูกค่ายก็คือจะมาถึง
ก็คันเฮ็ดแค่สองคืนก็โอเคอยู่นะคะ ดูตาดูตาแพนด้าเลย
พอมาถึงเนี่ยรถบัสที่รับน้องมาเนี่ยคือเข้าไปไม่ได้
ว่ามันอย่างนะอัน ไอ
ก็คือต้องนั่งรถสองแถวเข้าไปในหมู่บ้านนะคะพี่แจ๊ค
makeup ทาตามันล้างออกมันตกลงมาน้ำนี่มันดำ
พอเข้าไปถึงเนี่ยมันก็ประมาณบ่าย 3
<laughs> ชีพหลายอันแนวล้างตา
พอถึงปุ๊บ เราก็จัดแจงว่า
มันติดดีหลายมันดำนะ
น้องผู้หญิงให้นอนในอาคารศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะ
ติดมันอันนี้ ไม่ใช่เบียร์นะคะ
ผู้ชายก็นอนตามบ้าน
Red Bull นะคะ
ของหมู่บ้านทีเนี้ยคือลูกค่ายเรามันไปเยอะค่ะพี่แจ๊ค
Red Bull
ประมาณ100 กว่าคนได้เลยนะคะ แล้วคือในอาคารอเนกประสงค์มันไม่พอ เราก็เลยบอกว่า
คันเฮ็ดสองคืนก็ยังโอเคอยู่นะคะบ่เมื่อยมากคันเฮ็ดคืนที่สามนี่
งั้นแบ่งกันไปนอนตามบ้านชาวบ้านก็ได้ ทุกคนก็แยกกันไปแล้วก็
คืนที่สามเมื่อยเพราะว่าคือมื้อนี้ก็บ่ได้นอนมากมาย
จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องขึ้นไปนอนข้างบน
วางเช้าก็ว่าได้งีบอยู่ดอก
โรงเรียนที่บนเขาอะค่ะพี่แจ๊ค ก็คือต้องไปกางเต็นท์นอนบนนู้นเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอะไรเยอะแยะเลย
10 11 12 10 11 12แต่ว่ารู้สึกว่าสิหลับอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
พอทุกคนจัดแจงอะไรเสร็จก็เรียกรวมกัน
ตอนบ่ายก็ได้หลับอีกประมาณชั่วโมงกว่า
เพื่อ จัดแจกแจงกฎกติกาของเราที่นี่เพราะว่า
สรุปแล้วได้นอนประมาณ 2-3ชั่วโมงแค่นี้นะคะคันได้เฮ็ดกัน
หมู่บ้านเนี้ยเขานับถือผีเขาเลี้ยงผี
คันเฮ็ดกะกลางคืนคันบ่คันมีแนวเฮ็ดจั่งซี้นะมันก็สิ
แล้วข้างล่างเขาก็ขอร้องว่า
พอดีรถมันพังรถมันนั่นเกี่ยวกับแบตเตอรี่นำนี่ล่ะ
อย่าสร้างจอมปลวกเห็นอะไรก็อย่าทัก
มันก็เลยแบบ
ก็เป็นกฎของทั่วๆไปอะค่ะพี่แจ๊ค
ยาก ก็
หลังจากที่เราก็คุยอะไรกับน้องเสร็จ
เมื่อย ดีแต่พอบาโลดนี่
เราก็
เลาก็จ่มให้ซื่อล่ะเลาก็ว่า
และอีกข้อหนึ่งคือเวลากินข้าว
คัน
เราจะต้องกินแค่มุมปากเท่านั้น
รถมันพังแล้วเธอบ่รักษารถจั่งซั้นจั่งซี้ฉันสิขาย
ทั้งเช้ากลางวันและเย็น ตัวข้างล่างเนี่ย
หาทางไปเฮ็ดงานเองละกันแม่บ้านเลยว่า
เรามี ข้างล่างที่เป็นในหมู่บ้านนะคะเราจะใช้แค่อาบน้ำแล้วก็นอนแค่นั้นทุกอย่างเราจะทำข้างบน
อันเพิ่นเลยว่าฮู้อันสิเฮ็ดไปจั่งใดสิไปเฮ็ดงานจั่งใดหาเว้าเรื่องหาเรื่องเว้าใส่เรานะ
ก็คุยกันเสร็จทุกคนก็
แม่บ้านเลยว่าฉันสินั่งรถบัสไป
เตรียมตัวเดินขึ้นไปกินข้าวเย็นพี่แจ๊ค พอน้องๆ
<laughs> อันเว้าอยู่นี่ก็ทันได้เคยนั่งไปเฮ็ดงานจักเทื่ออยู่
เดินขึ้นไป ทุกคนอ่ะคือพี่แจ๊คมันเป็น800 เมตรของกิโลแล้วอะค่ะ
<laughs> ไม่ได้เคยอยู่
น้องก็แบบคือ นทางมันก็ทรหด
อีหลีท่านได้เคย
มากๆน้องก็เดินแบบว่ายังไม่ถึง100 เมตรก็คือแบบ
นั่งรถบัสไปเฮ็ดงานอยู่
เฮ้ยพี่ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
มันสิไปจั่งใด
แล้วสองข้างทางคือก็เป็นป่านะคะต้นไม้น้อยใหญ่สลับกันแล้วก็
จัก เขาจักเขาเริ่มจักโมงจักนี่ มันบ่ไกลนะคะมันบ่ไกล
ตรงทางเดินเนี่ยกว้างไม่ถึง 2 เมตรด้วยซ้ำที่น้องจะต้องเดินขึ้นเดินลงไปกินข้าว
แต่แค่ว่ามันขับอ้อม เป็น30กว่านาทีจั่งซี้แหมทางระยะทางบ่ถึง5 นาทีจั่งซี้แหม
น้องก็แบบ บางคนก็ร้องไห้ก็มีนะคะพี่แจ๊คว่า เฮ้ยมันพี่มันหนูไม่ไหวอ่ะหนูไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยแต่คือทุกคนก็บอกว่า
นี่นะคะเดี๋ยว ตอนแรกว่าสิตำ
มันมาทำเพื่อน้องนะน้องมันยังเดินขึ้นเดินลงได้เลยมันก็ต้องทำให้ได้
แครอทขี้คร้านตำกินกับแจ่วธรรมดาหรอกสิหุงข้าวกินกับแจ่วธรรมดานะคะ
อ่ะทุกคนก็ฮึดสู้ขึ้นไป พอขึ้นไปถึงนะคะพี่แจ๊ค
บ่ลวกหรอกลวกอยู่บ่ผักลวกจักหน่อยเอาเนาะ
อธิบายข้างบนโรงเรียนนะคะพี่แจ๊ค
กินผักจักหน่อย
มันจะมีเป็นเหมือน
เดี๋ยวแม่บ้านหั่นผักก่อนลวก
กระท่อมอะ
ธรรมดานะคะแซ่บอีหลีแซ่บมากๆเลย
ดีที่ขับรถออก สักพัก คนขับก็คือบีบเข้าซ้ายแล้วพลิกเกาะพลิกในก่อน
<laughs> แม่บ้านซิมเบิงแจ่วใส่ น้ำปลาปลาร้านะคะผงชูรสน้ำปลาโอ้ผงชูรสมะนาวซั่นโอ
ทุกคนก็เลย เฮ้ยทำไมเกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยลงไปดูกัน้
ยแซ่บ
แล้ว คนขับก็บอกว่าน้องอยู่
<laughs> แซ่บมากเลย ข้าวแม่บ้านก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือไก่เรานะคะ
ก็ไปนะครับก็ขนของกันมาครับผม
เสร็จแล้วนะคะนี่คืออาหารเย็นเรานะคะ
ก็จะมีพวกผมสี่คนนอนเรียงกันผมจะนอนอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็ลากผมนอนอีกฝั่งผมก็จะเอาปลั๊กไว้ชาร์จแบตเครื่องโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับ
อกไก่นะคะ <laughs> อุ๊บ เดี๋ยวแม่บ้านเอาใส่จานให้โซฟี่กัน
ก็คุยกันเรื่องเวรว่าเอ้ยจะเข้าเวรกันยังไงก็คุยกันว่าอ่ะรอบแรกเนี่ย ขึ้นมา
เดี๋ยวใส่
รุ่นพี่บอกว่าเนี่ยมีคนรุ่นพี่เขาบอกว่า
ถุงมือแยกก่อนนะคะเพราะว่า
ให้เข้า
มันร้อน
2 คนต่อหนึ่งคืนก็คือ2 ทุ่มถึงตี 2 แล้วก็ตี
อันใด
2 ถึง8 โมงเช้าคนละ6 ชั่วโมงไปก่อน
หั่นได้สุกเกรียมแม่บ้านก็สิเอาเข้าไปอีกนะคะอันใดเกรียมแม่บ้านก็สิเอาออกมากินก่อน
ก็ผมไม่เคยเข้าผลัดแรกครับ 2 ทุ่มถึงตี 2 เนี่ย ผมโดนก่อนเลยพี่ ก็จังหวะที่เข้าห้องน้ำนะครับประมาณตี 3 ได้
ร้อนร้อน
เสียงกวาดพื้นครับแก้เหมือนกวาดใบไม้พี่แก้แก้เราก็เฮ้ย ตี 3ใครเขา มุทะลุมากวาดเลยมาใครเขาขยันจัง อะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรก็งงก็เงียบโดนอย่างนี้โดนอย่างนี้นะ
นี่นะคะ
พ่อกับแม่แกก็เลยอ่ะให้ท้าวเวสสุวรรณมาคล้อง
อาหาร ง่ายๆนะคะเย็นนี้ ไก่ย่างกับแจ่วกับ
เพื่อจะได้ปลอดภัยอ่ะผมก็โอเคอุ่นใจแล้ว
ว่าสิกินผักกับบ่กินนะคะ ขี้คร้านลวกแล้วสิกินข้าวก็สิแต่งตัวนะคะเตรียมตัวไปเฮ็ดงาน
จนหมดจากลาครับประมาณ 10 วันครับผมกลับมา ด้วยความที่เวลานอนนะพี่มันใส่เข้าไปแล้วมันจะนอนแล้วเวลาพลิกตัวมันจะทับมันจะเจ็บใช่ไหมครับ
แล้วก็น้ำพริกเรานะคะ แล้วแม่บ้านสิเอา
ผมถือวิสาสะ
ซอส
ผม
หน่อยตักเอาดอก
กล่าวแล้วก็พระเป็นนิมนต์อยู่ผมแล้วกันนะครับปกครองผมหน่อย
มันจะได้ไม่บูดกลัวแจ่วบูดนะคะ
แล้วปรากฏว่าเอาไม่อยู่พี่โดนเลยคืนแรกที่กลับมา
<laughs> แจ่วบูดก็เป็นนะเด้
ผม ก็คือโดนรอบแรกนี่คือเป็นเสียงคนเดินครับย่ำใบไม้พี่แคบแคบแคบอะไรเงี้ยครับ
เป็นอาหารที่กินง่ายที่สุดของบ้านนะคะอบปีกไก่
เดินวนรอบกองร้อยเลยครับที่ผมนอน แคบแคบตุ๊บตับอะไรเงี้ยครับเป็นเสียงคอมแบทเลยแคบแคบตุ๊บตับอะไรเงี้ยครับผมก็เอาแล้ว
ไม่อบปีกไก่ก็ไข่เจียวนะอาหารที่ง่ายที่สุดของบ้านหลังนี้
ทำไงดีวะ ก็เลยเปิดไฟ เสร็จปุ๊บเอาพระที่ว่าผมไปท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนอนอ่ะมาคล้องคอแล้วก็สวดมนต์ ทีนี้ ไม่เดินรอบกองร้อยแล้วพี่ เดินขึ้นมาบนกองร้อยเลยครับเปรียบเป็นกองร้อยผมเป็นกองร้อยเป็นตึกไม้ครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่าผมตอนนั้นคือกำท้าวเวสสุวรรณแล้ว
นั่งฟัง The Quote ไปพร้อม
คือนึกบทสวดไม่อะไรไม่ออกคือ ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยขอให้ผ่านไปก่อน เดินมาครับแล้วเดินมาใกล้ๆเตียง
ที่แล้วก็สิไปทำงานนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงานอีกหนึ่งคืนนะคะ
เหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้พี่เดินวนรอบเตียงอย่างนั้นแล้วก็
สู้ๆนะคะ
ตึ๊ก
เดี๋ยวมาพอกันนะคะ
ตึ๊กอยู่นั่นนะครับพี่ จน
สวัสดีอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านก็สิไปเฮ็ดงานแล้วนะคะ <sighs> ป้าดยาสีฟันโมเมนแข็งเบิดระบ่อัน แปรงฟันจังซี่นะลางเทื่อก็สิเอาไปแปรงฟันนำอยู่ยามมื้อเช้า ลางเทื่อก็บ่แปรง <laughs> มีหน้ากากแล้วบ่แปรงฟัน วันนี้แม่บ้านเอาผ้าห่มหน่อยไปนำนะคะ ผ้าห่มหน่อยไป ตอนพักเบรกจักหน่อยก่อนห่มโอ้ยหนาวคักเมื่อคืนนี่ หนาวเย็นเขากระดูกเย็นเย็นเงียบเงียบเงียบอยู่เย็น อากาศมันเย็น อุปกรณ์แม่บ้านก็มี อันนี้พวกน้ำหอมนะคะ พวก ยา พวกแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะสำหรับหาอยาก feel fresh ยามมื้อเช้าจังซี้นะ อันนี้ก็เป็น ถุงเงินใส่ถุงมืออันแมทธิวดอก ถุงพลาสติก <laughs> แม่บ้านเอามาใส่เป็นพวกใส่พวก ปากกา พวกปากกา พวก อิหยังจังซี้นะ อุปกรณ์ในการเฮ็ดงาน มีอยู่สองคาร์ดนะคาร์ดแรกคือตั้งแต่แม่บ้านเฮ็ดสมัครเขาที่แรกนะก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะ อันที่สองเขาเอาการ์ดให้ใหม่จั่งซี้นะสำหรับยามเข้าหม้องหั้นหม้องนี้มันก็มีหม้อง เข้าได้ swipe card เนาะ โอ้ย สู้อีกหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็สิพักผ่อนดอกวาเลนไทน์ก็สิหยุดอาทิตย์จันทร์อังคาร อาทิตย์จันทร์อังคารหยุดอีก3 มื้อนะคะหยุด3 มื้ออยู่ หยุด3 มื้อ บ่ไปเฮ็ดวันวาเลนไทน์นะคะ เพราะว่าวันเกิดพ่อบ้านแม่บ้านก็เลยแบบ ไม่ไปทำดีกว่า วันเกิดพ่อบ้าน ปากกาอันสีๆสำหรับเป็นไฮไลท์ <laughs> หมึก เตรียมติดน้ำหาได้เขียนวอร์ดเขียนนั่นเขียนนี่นะครับ อันนี้ ธรรมดาสิมี กรรไกรพร้อมแต่กรรไกรมันเก่าแล้วแม่บ้านเอาทิ้ง แล้วก็อยู่ไสล่ะ คือเฮ็ดเสียบุ ไฟฉายวางเสายากหลายอัน วางเสายากนะมัน เอออีหลีบ่เห็นเลย แสดงว่าแม่บ้านเฮ็ดไฟฉายเจ้าของตกเสีย โอ้มันคือมีหลายอันแต่อย่างนี้เอาปากกาอีกอันหนึ่ง อันนี้ สีดำ แม่บ้านเฮ็ดไฟฉายตกหาย ไฟฉายซื้ออยู่ eBay ดอก ไฟฉาย สำหรับเฮ็ดงานมื้อเช้านี่ก็คือว่ารถมันสตาร์ทบ่ติดนะคะ แม่บ้านก็ ยากแต่นำรถนำเรือ เลยสิใช้ไฟฉายอันนี้แทนจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้มันก็บ่สะดวกปานใดแต่ว่ามันก็ไคกว่าบ่มีไฟฉาย ให้แต่ส่อง เอา เดี๋ยวถ้าอันนี้ ไม่มีจริงๆด้วย หายจริงๆด้วย มีไฟอีกแบบหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าบ่ได้เปลี่ยน อันนี้มันเป็นไฟใส่แบบ ต้องใส่ ถ่านคือถ่านนาฬิกา แต่ว่ามันอยากอ่อนแล้ว โอ้ย ไฟ หายจริงๆด้วย Never mind เอาจังได้แม่บ้านขอตัวไปทำงานนะคะ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะ ขอมีความสุขนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนจนฮอดมื้อนี้ล่ะ กลับไปเฮ็ดงานอีกรอบนึงแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขขอบคุณหลายนะคะสำหรับกำลังใจสำหรับการติดตามนะคะ สาวร้อยเอ็ด Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ ซื้อปิวนะคะซื้อปิว สวัสดีค่ะ